สวัสดีเด็กๆป สี่ นะคะ วันนี้ต่อเป็นเรื่องการบวก การลบเศษส่วนและจำนวนคละ นะคะ เป็นสองข้อสุดท้ายละสำหรับตัวที่เป็นโจทย์ปัญหานะคะ จะอยู่ในหน้า สี่สิบสอง กับหน้า สี่สิบสาม เป็นข้อ ห้า กับข้อ หก อ่ะ มาเริ่มต้นที่ข้อห้ากันก่อนนะคะ ดูที่โจทย์ก่อน โจทย์เริ่มต้นที่ แม่ซื้อทุเรียนสองผล อ่ะ เขาให้น้ำหนักผลแรกมาว่าผลแรกเนี่ยมันหนัก สาม กิโลกับอีกเศษของมันนะคะ สามเศษหนึ่งส่วนห้ากิโลกรัม ก็คือ สาม กิโลกว่าๆ ผลที่สองหนัก สามเศษเจ็ดส่วนสิบกิโลกรัม ก็คือ สาม กิโลกว่าๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่าหนักกว่าผลแรกเนาะ อ่ะคำถามคือแม่ซื้อทุเรียนสองผลหนักรวมกันเท่าไหร่ อ่ะ ถามหาน้ำหนักรวมนะคะ ให้น้ำหนักลูกแรก ให้น้ำหนักลูกที่สองมา ถามหาน้ำหนักรวม อ่ะ ข้อนี้ไม่ยากเนาะ ก็เป็นการบวก เอาน้ำหนักผลแรกกับผลที่สองมารวมกัน หรือชั่งรวมกันไปเลยก็ได้ อย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ มาแบ่งการวิเคราะห์ก่อน การวิเคราะห์แบ่งโจทย์ออกเป็นสองส่วน คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์ถาม เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งส่วนแรกก็คือตัวน้ำหนักของผลแรกกับผลที่สองที่เขาให้มานะคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ส่วนที่เหลือที่เป็นคำถามที่เขาถามว่าสองผลหนักรวมกันเท่าไหร่ ก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม ดังนั้นโจทย์ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนตามนี้เลยนะคะ อันแรกเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือน้ำหนักของสองผล ส่วนที่เหลือนะคะ ที่เขาให้มาก็เป็นสิ่งที่โจทย์ถามที่คำถามก็คือหนักรวมกันกี่กิโลกรัมนั่นเองนะคะอ่ะส่วนการวางแผนคุณครูเขียนเป็นแค่ เป็น แท่งสี่เหลี่ยมสองแท่งนะคะ มาชนกัน แท่งแรกเป็นแทนน้ำหนักของทุเรียนผลแรกก็คือสามเศษหนึ่งส่วนห้านะคะ อ่ะ อันนี้น้ำหนักของผลแรก ผลที่สองก็สามกิโลเหมือนกันแต่ว่าหนักกว่านิดนึงนะคะ สามเศษเจ็ดส่วนสิบกิโลกรัม หรือสามกิโล เจ็ดขีดนั่นเอง เพราะว่ากิโลนึงแบ่งออกเป็นสิบขีดเนาะ ก็จะเป็นสามกิโลเจ็ดขีด สามกิโลกว่าๆนะคะ อันแรกเป็นสามเศษหนึ่งส่วนห้า ซึ่งสามเศษหนึ่งส่วนห้า ถ้าเราเปลี่ยนเป็นส่วนสิบ เราคูณด้วยสองเข้าไป มันก็จะเป็นสามกิโลสองขีดนะคะ แสดงว่ามันหนักสามกิโลเหมือนกัน มันต่างกันที่ไอตัวเศษส่วนก็คือตัวขีดข้างหลังนั่นเอง แต่ว่าเวลาวิธีทำก็จับผลแรกกับผลที่สองมา เอาน้ำหนักมารวมกันนะคะ เนี่ยสังเกตได้จากคุณครูตีปีกการวม หมายถึงเอาแท่งสีฟ้ากับแท่งสีเหลืองมารวมกันนั่นเองนะคะ อ่ะ มาต่อกันที่การเขียนประโยคสัญลักษณ์ เราบอกแล้วว่ามันเป็นการบวก เพราะว่าเราเอาน้ำหนักของผลแรกกับผลที่สองมารวมกัน อ่ะ ก็จะเป็นสามเศษหนึ่งส่วนห้าบวกกับสามเศษเจ็ดส่วนสิบนะคะ เท่ากับสี่เหลี่ยม อ่ะประโยคสัญลักษณ์ประมาณนี้นะคะ ส่วนตัววิธีทำก็อ่ะคุณครูเขียนไว้แล้ว เหลือแต่ไอตัวที่เป็นการบวก แต่ว่าข้อนี้จริงๆมันทำได้สองแบบ คือเอาตัวกิโลกรัมไปบวกกันก่อน เอาสามบวกสามได้หก แล้วค่อยเอาเศษของขีดข้างหลังอะไปบวกกันนะคะ เฮ้ย หรือเราเอาไปบวกกันเลยดีกว่า เดี๋ยวนะเจ็ดส่วนสิบเฮ้ย มันบวกกันได้เลย เอาข้างหน้าบวกกัน เพราะว่ามันไม่เกินขีดข้างหลังมันไม่เกินกิโล งั้นเราบวกกันเลยดีกว่า อ่ะงั้นคุณครูไม่เปลี่ยนเป็นเศษเกินแล้ว ตอนแรกคุณครูว่าจะพาหนูเปลี่ยนเป็นเศษเกิน เพราะว่าถ้าเปลี่ยนเป็นเศษเกิน สุดท้ายมันก็ต้องเปลี่ยนเศษเกินกลับคืนมาเป็นจำนวนคละอยู่ดี อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราบวก เอาจำนวนนับมาบวกกันก่อนดีกว่า อย่างงั้นลบตัวนี้ออกก่อน อ่ะงั้นจับบวกกันเลยดีกว่า เอาจำนวนนับข้างหน้าบวกกันก่อน ผลแรกมันสามเศษหนึ่งส่วนห้า ผลที่สองมันหนักสามเศษเจ็ดส่วนสิบอ่ะจับบวกกันเลย สามเศษหนึ่งส่วนห้าบวกกับสามเศษเจ็ดส่วนสิบ อ่ะ ขออนุญาตเอาสามกับสามไปบวกกันก่อน เพราะว่าจำนวนคละก็คือจำนวนนับบวกกับเศษส่วนนั่นแหละ เดี๋ยวแยกจำนวนนับออกนะคะ ไปบวกกัน จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเศษเกิน เพราะว่าเปลี่ยนเป็นเศษเกินแล้วตัวเลขมันเยอะ อ่ะ จับสามกับสามบวกกันก่อน สามบวกสามได้หกเนาะ พูดง่ายๆคือเอาสามโลมาบวกสามโลก่อนนั่นแหละ อ่า ได้หกโล แล้วค่อยบวกกับเศษข้างหลังนะคะ คือหนึ่งส่วนห้า บวกกับ เจ็ดส่วนสิบ เอาขีดข้างหลังมารวมกันนะคะ ก็จะได้หกบวก อ่ะ ไม่มีที่เขียนแล้วเนี่ย ครูต้องขยับเท่ากับออกมาเนี่ย ครูลบข้างหลังก่อน อ่ะ เปลี่ยนตัวไหน เปลี่ยนตัว แรก หรือเปลี่ยนตัวที่สอง เราก็ต้องเปลี่ยนตัวแรกถูกไหม เพราะเราจะเปลี่ยนเลขห้าให้กลายเป็นเลขสิบนะคะ ดังนั้นตัวที่เปลี่ยนก็คือตัวตั้งคือตัวหน้า อ่ะ ตัวไหนเปลี่ยน เดี๋ยวเราลากส่วนไปยาวๆเลยนะคะ ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วน อ่ะ ห้า แล้วเดี๋ยวเราคูณ จำนวนนับเข้าไปคือคูณด้วยสอง เพื่อเปลี่ยนส่วนห้าให้กลายเป็นส่วนสิบนั่นเอง ตัวหลังไม่ได้เปลี่ยนก็ลอกลงมาเฉยๆนะคะ อ่ะ ใส่หน่วยคืนไว้ให้ อืม อืม เสร็จแล้วทีนี้หกก็ยังไม่ได้บวกนะคะ อ่ะ ลอกลงมาเรื่อยๆเลย ข้างในก็จะเป็นสองส่วนสิบบวกกับเจ็ดส่วนสิบ อ่ะ ที่เราพูดกันเมื่อกี้แหละว่าเป็นสองขีดกับเจ็ดขีดใช่ไหม มันก็จะเป็นหก เจ็ดบวกสองก็จะเป็นเก้าส่วนสิบ อ่ะ ก็จะเป็นหกกิโลเก้าขีดนะคะ ก็คือเกือบเกือบเจ็ดโลนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นในกรณีที่ข้างหลังมันบวกกันได้เลย แล้วก็ไม่เกินหนึ่งนะคะ ถ้ามันเกินหนึ่งมันจะต้อง เปลี่ยนเป็นจำนวนคละแล้วเอาจำนวนคละมาบวกกับหกอีกรอบนึงแต่อันเนี้ยมันไม่เกินสิบแสดงว่ามันเป็นเศษส่วนแท้อันนี้ก็เอามาชนกันก็คือเอามาบวกกันได้เลยกลายเป็นหกเศษเก้าส่วนสิบนะคะคำตอบออกมาแล้วอ่ะทวนฝากทวนคำถามด้วยสุดท้ายก็คือหกกิโลกับอีกเก้าขีดอ่ะเศษเก้าส่วนสิบนะคะประมาณนี้ทวนคำถามด้วยเนาะสุดท้ายแล้วอ่ะมาดูการตรวจสอบความสมเหตุสมผลอ่ะทำไมมันค้างอ่ะสามเศษหนึ่งส่วนห้าและสามเศษเจ็ดส่วนสิบก็คือน้ำหนักของผลแรกกับผลที่สองน้อยกว่าสี่นะคะเพราะว่ามันเป็นสามกิโลกว่าทั้งคู่เลยคุณครูก็เลยบอกว่ามันน้อยกว่าสี่โลถ้าเอามาบวกกันค่ามันก็ควรจะน้อยกว่าแปดถูกไหมเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมันน้อยกว่าสี่ทั้งคู่เลยแต่ว่าถ้ามันเท่ากับสี่มันก็จะได้แปดแต่อันนี้มันไม่ถึงสี่แสดงว่าการที่เราจะเอาสามกิโลกว่ามาบวกกับสามกิโลกว่าผลที่ออกมามันต้องน้อยกว่าแปดแน่นอนเราก็มาดูคำตอบของเราคำตอบของเราเป็นหกกิโลเก้าขีดมันก็น้อยกว่าแปดนะคะเราจึงสรุปว่าหกกิโลกับเก้าขีดหกเศษเก้าส่วนสิบของเราเนี่ยเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองก็จะสรุปคำตอบแล้วก็การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของข้อห้าได้ประมาณนี้นะคะอ่ะอันนี้หน้าเท่าไหร่สี่สิบเท่าไหร่สี่สิบสองอ่ะไปต่อสี่สิบสามอีกข้อหนึ่งนะคะเป็นโจทย์ปัญหาข้อสุดท้ายของเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะอันนี้คุณครูไม่ได้แบ่งสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์ถามไว้ให้นะคะให้เด็กๆลองแบ่งเองเนาะถ้าแบ่งก็จะเป็นทั้งหมดใช่ไหมข้างหน้าตรงนี้อ่านี่อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เพราะว่าเขาให้น้ำหนักมาอ่านโจทย์กันก่อนดีไหมอ่านโจทย์กันก่อนดีกว่าอ่ะมาข้อหกเขาบอกว่าป้าใช้ถั่วเหลืองในการทำน้ำเต้าหู้เศษเก้าส่วนสิบกิโลกรัมพูดง่ายๆก็คือเก้าขีดนะคะเพราะว่ากิโลนึงแบ่งออกเป็นสิบขีดเนาะอันนี้ก็คือเก้าขีดเกือบเกือบโลนะคะตอนนี้มันมีอยู่แค่เศษหนึ่งส่วนห้านะคะคำถามคือยังขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ตัวเป้าหมายที่ต้องการก็คือเก้าส่วนสิบอ่ะแสดงว่าข้างล่างคือสิ่งที่โจทย์ถามดังนั้นอ่ะแยกออกเป็นสองส่วนแล้วเรียบร้อยนะคะก็เอามาเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์ถามก็จะได้ในส่วนของการวิเคราะห์นะคะอ่ะเขาให้ส่วนรวมมาไปดูข้ออ่ะการวางแผนใช้ถั่วเหลืองเศษเก้าส่วนสิบหมายถึงว่าป้าเขาต้องการใช้ถั่วเหลืองในการทำน้ำเต้าหู้เนี่ยประมาณเกือบเกือบหนึ่งกิโลอ่ะคุณครูก็เลยจัดการแบ่งช่องออกเป็นสิบช่องแต่ช่องสุดท้ายคุณครูใช้เป็นเส้นประเพราะว่าสิบช่องเนี้ยเขาไม่ได้ต้องการทั้งสิบช่องเขาต้องการแค่เก้าช่องหมายความว่าถ้าป้าเนี่ยต้องการทำน้ำเต้าหู้ป้าต้องใช้เศษเก้าส่วนสิบกิโลก็เลยเหลืออยู่แค่เก้าช่องนั่นเองแต่ว่าตอนนี้ป้ามีอยู่เศษหนึ่งส่วนห้าแต่ทีนี้เศษหนึ่งส่วนห้ามันเอามาระบายสีในสิบช่องไม่ได้สิเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นส่วนห้าใช่ไหมดังนั้นสิ่งที่มีอยู่แล้วคือหนึ่งส่วนห้ากิโลกรัมเนี่ย คุณครูอยากจะเอามาระบายสี ดังนั้นคุณครูก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเศษหนึ่งส่วนห้าให้กลายเป็นส่วนสิบนะคะ โดยการคูณอะไรเข้าไป คูณสองถูกไหม ก็จะกลายเป็นสองส่วนสิบ ดังนั้นแสดงว่าตอนนี้ถ้าเปลี่ยนส่วนเป็นสิบเท่ากัน ตอนนี้เรามีอยู่แค่กี่ช่อง สองช่อง ก็คือสองขีดนั่นเอง อ่ะ ก็เลยระบายสีสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ได้แค่ โอโม เดี๋ยวนะ เปลี่ยนเป็นช่องเล็กก่อน แล้วมันก็ ระบายไม่ได้ เพราะว่ามันเกินขอบ อ่ะ แบบนี้นะคะ อ่ะ คุณครูก็เลยระบายสีได้แค่สองช่อง หมายถึงตอนนี้ของที่ป้ามี ป้ามีถั่วเหลืองอยู่แค่สองช่องหรือสองขีดนะคะ แต่เป้าหมายของป้าที่ต้องการใช้เนี่ย มันคือที่ต้องการหาเนี่ย มันจะต้องได้เก้า แต่ตอนนี้มีอยู่แค่สอง ดังนั้นส่วนที่ต้องหาเพิ่มคืออะไร คือตรงที่ไม่ได้ระบายสีถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงที่ไม่ได้ระบายสีนะคะ ก็จะเป็นที่เหลือตั้งแต่ไอช่องที่สามไปจนถึงช่องที่เก้า อันเนี้ยคือสิ่งที่เขาต้องการให้หาเพิ่ม แสดงว่าเขาให้ส่วนรวมมา ก็คือเขาต้องการให้สิ่ง สิ่งที่เขาต้องการมาคือเก้าช่องนะคะ แล้วเขาถามหาส่วนย่อยนะคะ ที่เหลือเพื่อให้ครบเก้านั่นเอง แสดงว่าอันเนี้ยคือ ยังขาดถั่วเหลือง อ่ะ เพราะฉะนั้น อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นยัง ขาด ถั่วเหลือง อ่ะ เท่าไหร่ ถ้านับจากช่องตรงนี้ก็จะตอบคำถามได้เลยนะคะ ว่ายังขาดถั่วเหลืองอีกเจ็ดขีดนะคะ ก็คือเศษเจ็ดส่วนสิบนั่นเอง นะคะ อ่ะ ดังนั้นข้อนี้หาได้จากการลบนะคะ เพราะว่าเขาให้ส่วนรวมมา หมายถึงเขาให้เป้าหมายที่ป้าต้องการมาว่ามันคือเก้าส่วนสิบ แต่ตอนนี้ป้ามีอยู่แค่สอง แสดงว่าไอ้ที่ต้องหาเพิ่มก็คือตรงเนี้ย พวกนี้นะคะ อีกเจ็ดช่องนะคะ แสดงว่าข้อนี้ต้องหาได้จากการเอาเก้ามาลบหักออกจากที่มีนะคะ ก็คือเอาเก้ามาลบสองนั่นเอง อ่ะ ข้อนี้จึงหาคำตอบได้ด้วยวิธีลบนะคะ โดยการเอาเป้าหมายก็คือส่วน รวมของเราเป็นตัวตั้ง แล้วก็ลบออกจากที่เรามีอยู่แล้วคือเศษหนึ่งส่วนห้า ต้องลบจากเศษหนึ่งส่วนห้านะ เพราะว่าโจทย์ตัวเลขที่เขากำหนดมาให้นะคะ คือเศษหนึ่งส่วนห้านะคะ หมาเต็มโรงเรียนเลย เด็กๆอย่าลืมมาเอาหมาไปเลี้ยงที่บ้านนะคะ เยอะเหลือเกิน อ่ะ เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะได้ยินเสียงหมาเห่าประมาณหนึ่ง อ่ะ ดังนั้นก็จะเป็นประโยคสัญลักษณ์คือเก้าส่วนสิบลบด้วยเศษหนึ่งส่วนห้า หนึ่งส่วนห้าก็คืออันที่มีอยู่แล้วนั่นเอง อ่ะ ตัววิธีทำก็จะเป็นข้อความที่หนึ่งข้อความที่สองนะคะ สุดท้ายก็คือยังขาดถั่วเหลือง อ่ะ เอาสิ่งที่ต้องการก็คือเอาตัวส่วนรวมนะคะเป็นตัวตั้งแล้วก็ลบที่เรามีอยู่แล้วก็คือลบหนึ่งส่วนห้าอ่ะเราพูดไปแล้วว่าเราเปลี่ยนตัวหลังถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวแรกไม่เปลี่ยนลอกมาก่อนอย่าสลับเก้าส่วนสิบไปไว้ข้างหลังนะคะเก้าส่วนสิบต้องเป็นตัวตั้งไม่งั้นมันจะลบไม่ได้นะค่ามันจะออกมาติดลบนะคะ การบวกสลับที่ได้แต่การลบสลับที่ไม่ได้นะเพราะว่าถ้าสลับที่เมื่อไหร่ตัวตั้งกลายเป็นตัวลบเมื่อไหร่ก็คือผิดเลยนะคะกลายเป็นติดลบค่าไม่เท่ากันนะเพราะฉะนั้นการลบไม่มีสมบัติสลับที่นะคะสลับที่ไม่ได้อ่ะก็จะเป็นเก้าส่วนสิบลบเศษหนึ่งส่วนห้าตัวหลังที่เราพูดกันไปแล้วที่เราทดกันข้างบนใช่ไหมว่าเราจะเปลี่ยนห้าเป็นสิบเราคูณสองเข้าไป อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นเศษเก้าส่วนสิบลบด้วยเศษสองส่วนสิบซึ่งมันก็จะออกมาเจ็ดขีดเหมือนที่เราบอกเอาเก้าไปลบสองนะคะก็จะได้เจ็ดส่วนสิบก็คือขาดถั่วเหลืองอยู่อีกเจ็ดขีดนั่นเองข้อนี้ก็ตอบเป็นเศษเจ็ดส่วนสิบนะคะทวนคำถามให้ด้วยอ่ะก็จะตอบเป็นป้ายังขาดถั่วเหลืองในการทำน้ำเต้าหู้อยู่เศษเจ็ดส่วนสิบกิโลกรัมนะคะอ่ะการตรวจสอบความสมเหตุสมผลทำยังไง ครูบอกแค่ว่า เก้าส่วนสิบกับหนึ่งส่วนห้ามันน้อยกว่าหนึ่งแน่นอนว่ามันต้องน้อยกว่าหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นเศษส่วนแท้นะคะจากสิบช่องมันมีอยู่แค่เก้าจากห้าช่องมันมีอยู่แค่หนึ่งเพราะฉะนั้นค่ามันน้อยกว่าหนึ่งแน่นอนมันยังไม่เต็มช่องนะคะ ดังนั้นถ้าเราเอามาลบกันค่ามันไม่มีทางมากกว่าหนึ่งคุณครูเลยบอกว่าถ้าเอาเก้าส่วนสิบมาลบกับหนึ่งส่วนห้าคำตอบที่ได้มันก็ต้องน้อยกว่าหนึ่งเราก็มาพิจารณาตัวคำตอบของเราที่เป็นเจ็ดส่วนสิบนะคะก็คือตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันน้อยกว่าหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเศษส่วนแท้เช่นกันนะคะเราจึงสรุปได้ว่าเศษเจ็ดส่วนสิบของเราเนี่ยมันน้อยกว่าหนึ่งมันจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ อ่ะก็จะจบหน้านี้หน้าไหนล่ะ หน้าสี่สิบสามนะคะจบหน้าสี่สิบสามเพราะฉะนั้นก็จะได้ข้อห้ากับข้อหกแล้วเนาะอ่ะให้ทำข้อห้ากับข้อหกนะคะหน้าสี่สิบสองกับสี่สิบสามก็จะจบตัวโจทย์ปัญหาแล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะคะจะไปเริ่มต้นทวนนะคะเป็นแบบฝึกทบทวนนะคะแล้วก็เป็นข้อสอบเนาะ